การเมื่อกี้ความเสียหายของไตแบบนั้นมาแบบฉปรพันบ้างแบบเมื่อกี้แบบเรื่อนลังนะอันนี้แบบฉปรพัน acute kidney injury นะครั Ac บ acute แปลว่าฉปรพันรวดเร็วเหมือน acute acute ต่างๆนะคะระับภาวะของทางที่เป็นฉปรพันในหมอก็จะเรียก acute นะฮะเพราะว่าไตาเฉียบพันนะครับถูกนิยามเมื่อการทำง,งานไตลดลงฉปรพันเลยนะครับอาจจะเกิดจากสารพิษเกิดจากการกระเทือนอุบัติเหตุนะครับ ก็เมื่อเราเกิดภาวะแบบนี้นะครับปุ๊บเนี่ยก็จะมีค่าคิดนิหรือค่า b u นในเลือดฉับพันขึ้นเลยนะครับจะสะท้อนว่า,าํารทำงาดการทํางานของไตยหยุดนะครับแล้วเกิดการร่วมเหลวในการขับของเสียออกไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วทางการแพทย์ก็บอกว่ากระบวนการที่จริงๆนอนพักฟื้นอยู่เฉยๆเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะครับภายใน1อาทิตย์บ้างสอาทิตย์3มอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์อยู่ควบคุมไม่ได้แล้วแต่คนนะครับแต่ฟุกแดนก็ช่วยนะครับในการ ภาวะตรงนี้ได้นะครับศึกษาของผลของฟูเดนช่วยลดในกะารทดลองนช่วยลดความเสียหายที่เกิดจากไตเขาเรียกว่าเสื่อมแบบเฉียบพันธนะครับโดยเขา <laughs> มีการนี่ตัวน่าจะมาจากนี่น่าจะเป็นการทดสอบนะครับในหนูมั้งครับเพราะว่ามีการฉีดอะไรบางอย่างนะครับเนี่ยไกซูรล่อันนี้ก็คือน่าจะฉีดเพื่อทําให้ไตมันเสื่อมเหมือนใสสารพิษเข้าไปอะ่ะได้มีการฉีดเข้ายาเข้าช่องท้องผมว่าน่าจะเป็นช่องท้องหนูนะไม่ใช่น่าจะคนนะ เพราะมันผิดจ,ะจะริยธรรมถ้าฉีดยาของพอิษใส่คนนะครับมีการฉีดยาเข้าช่องท้องสัดส่วนเท่าน,นี้เท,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 ท่าน,นี้นะเทฟสน่นึ่งจ1ดนี่คือปริมาณที่เขากำหนดนะครับนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอใช้ฟุกุดแดนนะอ๋อเมื่อมีเมื่อมีการฉีดไอ้นั้นแล้วก็มีการฉีดฟุกุดแดนเข้าไปนะครับเข้าช่องท้องเอาฟุกุดแดนฉีดเลยนะครับเ,เห็นอะไรไหมมีการฉีดฟุกุดแดนเข้าไปนะครับลดระดับ BuN และคีทินได้และลดน้ำตได้อย่างมากนะครับ โดยน้าหนักตัวอย่างปกติระดับกรูโคตในเลือดปกตินะครับสัด่วนฟูโคแดนที่ F 1 0นเป็นการบวบบัติที่มีประสิทธิภาพสําหรับภาวะไตแบบเฉียบพลันโดยการวิจัยนี้ใช้การฉีดคือฉีดของเสียเข้าไปเอฉีดสารพิษเข้าไปเพื่อให้ไตเสียหายแล้วก็ฉีดฟูโคแดนเพื่อฟื้นฟูนะครับน่าจะทดลองในหนูแหละคนไม่น่าจะผ่านนะครับยาที่วิทยานะครับของภาวะ เสียหายของไตแบบเฉียบพลันเนี่ยก็เรารู้ว่าเกิดจากหลอดเลือดตีบเช่นคนที่เป็นหลอดเลือดตีบบางทีมันเป็นตีบที่คั้วไตนะครับหรือตนเส้นเลือดใหญ่ที่จะไปเลี้ยงไตอย่างเงี้ยนึกภาพนะครับว่าเฮ้ยเลือดไปเลี้ยงไตไปไตมันก็จะช็อกนะครับทํางานไม่ได้เพราะเสียจากอนุมูลอิสระนะครับการตายของเซลล์สิ่งร้ายเกิดกักอักเสบแบบเฉียบพลันการบาดเจ็บจากการขาดเลือดเฉพาะที่นะครับความแก่ชราบางทีอยู่คน,คนแก่บางทีก็อยู่ยก็ไตวายเฉียบพลันก็มีนะครับ แต่ว่ามีบางรายที่อยู่ฟื้นตัวได้ภายในสองสามอาทิตย์กลับมาเพราะว่าไตาวายเรื้อรังคือเป็นไตเสื่อมอยู่อยู่ก็ไตาวายเฉียบพันธุ์ก็มีเหมือนกันเช่นไตาวายไตยเสื่อมแบบเรื้อรังเช่นอาจจะแปดสิบหรือเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบอยู่ๆก็ปึ้งก็ต้องไฟฟอ,อกเลยอะไรเงี้ยแต่อยู่ก็ฟื้นมาปึ้งกลับมาที่สี่สิบได้อะไรเงี้ยคือก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็นโรคหัวใจก็ เป็นเหมือนกันเบาหวานอันนี้เบาหวานนี่ตัวดีเลยเบาหวานเบาหวานนี่จะทําให้ไตาวายได้ทั้งแบบเลื้อนลังแล้วก็แบบเฉียบพลันด้วยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อสลายก็กมีเหมือนกันดังนั้นอันนี้เป็นเหนหนูที่เป็น A k i นี่เป็นการวิจัยจากในหนูนะครับปรประสบภาะวะกล้ามเนื้อลายสลายเกิดจากความเสียหายอนุมุสระที่ไตกาเนิดและความเสียหายในโครงสร้างเซลล์ในไตน้น,ะนะแปลว่าไตาวายเฉียบพลันถ้าใช้ฟูกเดนฉีดเข้าไปปุ๊บข,ขึ้นเลยนะครับคือสาผลลัพธ์ของฟูโกเดนเยับยั้งการตายของเซลล์ได้ช่วยลดการออกฤทธ นะครับของ MAPK นะฮะอันนี้ต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับน่าจะเป็นการทำงานอะไรในไตนะครับโดยผลของการฉีดฟูกแดนเข้าไปก็แล้วแต่โดดครบจบไปแล้วของไตเลือรลงังโทษไตแบบเฉียบพันธ์นะฮะไตเลือรลังใช้เฉียบพันธ์และเป็นมากที่สุดและเป็นมากๆเลยในไทยก็เป็นเยอะนะครับคือกลุ่มที่เรียกว่าเบาหวานลงไตนั่นเอง